แต่ตอนวันนี้เราจะมาเล่นเกม อุลตร้าแมนตอนนี้ ผมก็เพิ่งทำเลโอไป5 ดาวผมจะมาปะทะกับปาปาตันกันครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามด้วยครับ เอาเฮ้ยแป๊บนึงครับ เอา ใส่วาร์ปคู่เลยครับไอ้สองตัวเนี่ย มันวาร์ปคู่นะครับปัญหา คือปัญหาของ โทรศัพท์มันชอบค้าง เราต้อง เฮ้ยมันบัฟได้มันบัฟ skill เฮ้ย แล้วตัว เติม โอ้เกือบตายนะเราเกือบตาย skill ปิดไฟ ตายคู่เหรอ เฮ้ยค้างอ่ะมันชอบแช่แข็ง มัน ดูสถานะมัน กว่าจะชนะเร็ว ตอนนี้ก็ชนะเรียบร้อยแล้ว โอ้กว่าจะชนะ แป๊บนึงครับโทรศัพท์ค้างเดี๋ยว
ใครที่ชอบเล่นเกม PUBG หรือ Free Fire นะครับ
โอเคออกมาได้แล้วครับ ก็ ย้อน มา ไหนเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงท่านเลยโอปชาชิกาสีดำ กลุ่มผม ไม่ คิดว่าผมถึงจะ กราบคน ผมไม่ได้ ไปหน้า หกดาวโกงชิก้าหกดาวโกง เดี๋ยวคน ผมเลือกเลโอ ได้ครับถึงไหมเรา สู้เลโอไม่ได้ไง นอกจากสัตว์ประหลาดตัวนึง ที่เคยอัปเดตมา แต่ถ้าใช้คู่กับทอร์เกียนี่น่าจะโกงพอตัว เห็นไหมครับ ถ้าเราลองเอาเลโอ มาสู้กัน พอได้ตอนนี้ผมก็เริ่มไปเรียนได้แล้ว ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยมีเวลาไอคิมมากนะครับ ป้าเราไปผ่านด่านกันเถอะ เรา ไม่มีมานะครับไป เราจะไป ฟาร์ม เวลถ้าสำหรับผมฟาร์มเวลอันไหนง่ายสุดเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอน จบนะครับ ดูดิเลโอโคตรโหด เนี่ยคือ5ครับ ถ้าใช้สู้กันคงได้เปรียบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะไปทำให้เร็วนะ ผมไม่เร็ว อาจจะทำ Free Fire ไม่ก็เกม ที่ผมเพิ่ง กลับไปเล่นข่าวก่อนอ้อ TikTok ถ้าเลโออย่างโกงนะครับ เนี่ย เฮ้ยมันตามมันเป็นโควิด เลโอนะ คนนะนึกว่าด่านบอท เริ่มมายังไม่ได้ทำอะไรมากเลยเจ้านี้ตามอีกแล้ว เนี่ยโคตรโหดครับ เนี่ยมันกดไม่ค่อยได้นะครับมือมันจะมาอย่างนี้ รหัสผมยังไม่ค่อยเก่งเลยโอ้6ดาวน่าจะพอใช้ได้ ไปสู้กับสัตว์ประหลาดกัน เลย เนี่ยเอ้าเฮ้ยมันวิ่ง มันพอๆกับเลโอเลยอ่ะ เนี่ยเราต้องจัดการเจ้านี้ด้วยเนี่ยไม่งั้นเราเดี๋ยวนะ ดูเลือดเลโอด้วยนะ เนี่ยเลือดเลโอ โคตรจะน้อย น้อยอะไรผมพูดเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ถึงอันติของเลโอนะฮะ ไปรอกัน ตอนนี้ก็ ถึงแล้วครับไป นี่อันติเลโอ โอ้เห็น ด้วยอะไรอยู่ตรงนั้น โคตรโหด ไป ยังโฆษณาไม่นานมาก เราจะไม่โฆษณา นะ ไปกัน โอ้ ถ้าว่า10ผมกะจะไปฟาร์มที่นั่นจนกว่าจะได้จีเลย จีก็โหดอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวขอไปรับของแป๊บนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับไปใช้เลโอกับไอ้เจ้านี้ ไอ้เจ้านั้นคงยังไม่ค่อยได้ ใช้เลโอไอ้ ถ้าสนุกกว่าเยอะ เลโอตู้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เรโอสู้ก็ยังไม่ เอาเลย เนี่ย เรโอบางทีก็ชาร์จ3ครั้งโคตรดี มาแล้วครับมาแล้ว ไวจริง เกือบ เรโอสายว้ามาครับ เรโอชนะ โอ้โหเห็นไหมครับว่า เดี๋ยวเราจะไป ทำให้ถึงว่า11นะครับ เราก็ เดี๋ยวจะฟาร์มเจ้านั่นเลยค่อยง่ายสุดแล้ว เดี๋ยวฟาร์มเสร็จ ถึงว่า13เดี๋ยวผมจะมา3แล้วก็10อันนี้ผมไม่แปลกใจแล้วเพราะมันเริ่มยากขึ้นแล้ว ทำถึงเวล12พอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเวล13ป้าเหลือ เพราะมันไม่ขึ้นนะครับ ฉันไม่ใส่ดาว โอ้โห นะโอ้ไปแล้วครับไปเจอบอล ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ต่อสู้
ชีวิตจริงดูจากในวิดีโอ มันงดงามมากพี่ คู่ที่หายากมาก เจอกันตั้งแต่เด็ก
ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียว บ้าเดี๋ยวเราไปเล่น กันผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้ ผู้ชมดู นี่ครับ
ผลการแข่งขันระหว่างพี่ขิงที่ต้องรอดเพื่อเงินทุนการศึกษาของลูก ส่วนฝ้ายต้องรอดเพื่อเอาชนะความกลัวในการร้องเพลงของตัวเอง
ป่ะ
สองคนนี้ใครจะ
อีกไม่นานครับ มันไม่ แต่ผมไม่ใส่ว่าจะต่อยง่าย ต้องกดไลค์ให้ผมซะ ไทยแลนด์เหรอไทยแลนด์ไปเลยปั๊บ เนี่ยช้าแล้วครับ ตอนนี้ผม
ก็เข้าไปติดตาม YouTube นะครับ ก็จะมี
I'll pray for you, summoner.
นะฮะ
There is nothing I do.
ไม่ได้อยู่ในมือที่ แอร์
เฮ้ยอีกแค่ตาเดียว
พี่นี่มันมากเหลือเกิน
ไป เราผมไปเตรียมตัวรอสไปเลย
กันฟังก็รู้สึก
โอเค
ซาบซึ้งว่าแบบวันหนึ่งมีคนที่แบบรักเรา
ตอนนี้ผมก็เตรียมสไป เรียบร้อยแล้ว ผมเพิ่งจะตอบคลิป เดี๋ยวผมจะเล่นเกม หนึ่งให้ดูนะครับ เออ เริ่มแล้วครับ ไปเดี๋ยวผมไปให้ดูตัวไทยเลยครับ นะไป เดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อเวล ไม่มา
คุณผู้ชมสามารถพบกับบทบาทการเป็นยูทูบเบอร์ของผมได้ทางช่อง YouTube ของ Sense Entertainment อย่าลืมมากดไลค์กด
ทุกคนดูนี่เลยครับผมอนูบิสนะฮะสามารถเปลี่ยนร่างกลายไปเป็นร่าง
ตอนนี้ เวล up ไปเวล12แล้วอัปเกรดเวล
อย่างที่พูดเกี่ยวกับ
ก็เดี๋ยวผมไปให้ดูสไป
เจ็บเอง
นะครับ ตอนนี้ผมก็ มาในเกม Roblox เห็นไหมท่านผู้ชมของฟรีเด็กใหม่ แต่ผมแนะนำ อยู่อย่างนึงนะครับ ไปเราไปดูกันนะครับ นี่มุมอันนี้สุดที่นะ ไปรับอันนี้ได้เลยไม่ต้องไปทำเป็นความคุยอะไรเลยนะครับ เราสามารถ ไปเอาได้เลยฟรีๆฮะ
ไม่ได้อร่อยถึงกับเลิศเลยค่ะแต่ว่า
นะครับ
ความชอบส่วนตัว ก็ถ้าเกิดไปกินหมูกระทะกินไก่กระทะมันก็มีหมูมีอะไรก็ ปนๆกันไปค่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาล่ะวันนี้งานหนักนะครับคุณ
เราต้อง ไปทำไม่ได้นะครับ ด้วยนี่เลย นี่เลย นี่เลย คุณต้องไปฝึกใน เกม ครับ ท่านผู้ชมอย่าคิดว่า Free Fire นี่มันไม่ใช่ นี่ครับ Call of Duty Mobile เขาไม่ควรปลดปล่อยความโกรธของคุณ ได้เลยครับ ถ้าคุณเคารพผม ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อกันนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย ครับ ขอรับ นี่แล้วไปถึงนี้เลย ไม่ใช่ นี่มันแค่ส่วน ของไต้ เฮ้ยของจริงมันต้องอันนี้ เนี่ยมาแล้วครับ ไปกันเลย เดี๋ยวผมต้องดาวน์โหลดเดี๋ยวไปรอตอนดาวน์โหลดเสร็จ ใครอยากให้ผมเลิกของให้ดู อย่าลืมกดไลค์ให้ผม2ไลค์ด้วยเถอะ ไม่กับ3ไลค์ยังดีกว่าที่ไม่มีสักไลค์ แล้วเราจะไปทำ part 2นะครับ ด้วยกันตอนจบคลิปเหรอ เอาอะไรกับผม
เป็นยังไงบ้าง น้องนิ้งต้องบอกว่านิดเดียวจริงๆกำลังฟังเพลินเลยนะนิดเดียวจริงๆครับผมยังพูดกับพี่ไทยอยู่เลยว่า
อย่าลืมกดไลค์ ด้วยนะครับบ๊ายบาย กดไลค์
พี่ไทยมันจะเป็นไปได้ไหมถ้า